สบายดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนฮะกับมาตลาดพี่น้อง
โอ้ไป
กับบ่าวดาว
เบิ่งพี่น้องหนทางสบายดีตอนสวยๆพี่น้องเอ้ย บรรยากาศแบบกล้องก็สิสั่นจักหน้อยบ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ยอดเอาน้อยนึง ทางเขาเป็นคลื่นหลาย
กำลังเดินทางกับพี่น้องมาจาก ปากซอง ไปตลาดพี่น้อง
บ่ได้ถ่าย บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย ตลาด
ไปดังๆว่าเอาอีหยัง ทางชาติทางนี้ มักหนัก เบิ่งทางเมื่อพี่น้องโอ้คนที่ตก ทางเขา ไอ้ทางเมื่อบ้านเราดาว เพื่อนอยู่สะ
ผมเพื่อนมาได้ธรรมดา แต่มันตกลงมากอะเพราะว่า
พูดกันให้หน้าตะกาค่ะพี่น้อง เออตะกาเขาเอาก่อนเลย เออ เพื่อนได้หนีนี่ เออทาง เพื่อนอยู่เพื่อนลายเป็นไรพี่น้อง ทำให้หน้ามี พระเจ้าเอากาเลย ระวังแรด แรดใส่ซาเล้งเราเด้อ
ตอนนี้ก็จะไล่สิแล้วแต่เฮา เด็กก็จะหวังกา
พระเจ้าวันกาพี่น้อง ไปพี่น้อง เลย เออเขาจะออกกาหรือมีน้ำให้เนาะกับว่านไป
ยามมีมาจะอ่อนทางทางฝั่งไทยพี่น้องฝั่งไทยไปไสมาไสก็สะดวก
เนาะทางฝั่งลาวเขาแบบ ขี้ตมพี่น้องขี้ดิน
นี่คือเอกลักษณ์พี่น้อง เอกลักษณ์ของบ้านนอก ไปไสต้องติดขี้ตม บ่ติดขี้ตมแสดงออกมาบ่ฮอดบ้านนอก ใช่ บรรยากาศเนี่ยเป็น อากาศ น้ำลายเด้อพี่น้องแถวนี้ ยามหน้าเขานาเขาเจ้างามงาม
ได้ เขาเจ้าดำหน้าเกี้ยวคุกแต่ ใช่พี่น้องเบิ่งเนาะ
แม่มันเขียวได้ยามน่ะ
เป็นแทนงานเขาเขียวเขียว
อันนี้บ้านนาอุดมไซพี่น้อง บ้านนาอุดมไซ เบิ่งบรรยากาศบนทาง
ฟ้าคำคนพี่น้อง
พี่น้องโอ้ ตามเรียบทางพี่น้องเอ้ยชนบทฝั่งลาว เดี๋ยวยามมันเพิ่นดำนามันก็สิเขียวสองข้างทางพี่น้องเอ้ย อืม ใครแต่บรรยากาศครึ้มฝนบ่ตกพี่น้องมันครึ้มซื่อๆถ้ามันตกนะชุมเฮาเรียบร้อยเปียก มันส่งแต่มัน
เดี๋ยวเรา ถึงมาตนา
เปียกมักตัวมักแตงนะ ฟ้าน้ำเขาเจ้า
โอ้
กล้าเขาเจ้าเขียวแหละ อะไรพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไว้พ้อกันอยู่เตียงนาบ่เลยพี่น้อง
เราดูน้ำกันพี่น้องได้ยังไง
ได้ยังกันในถุงนี่แหละ เบิดหลายเติบพี่น้องเอ้ยเบิดหลายแสนใส่เป็นแสนแสนพุ่นแหละ เดี๋ยวรอรุ่นเฮ็ดปวกสิออกบ่อีกประมาณอาทิตย์หรือว่าสองสามมื้อ ไปเลยพี่น้องไปพ้อกันอยู่เตียงนา ได้ยังอยากกินข้าวแห้งๆพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินข้าวเช้าตอนนี้ก็สิบโมงกว่าแล้ว
ทายพี่น้องเบิ่งว่า
สิบโมงห้านาทีเลยเฮาได้ยังไงเนาะ
ได้ยังไง
ทางก็ลำบากพี่น้องฝนตกมื้อน่ะน้องน้ำมาน่ะฝนบ่ได้ตกพี่น้องหลังจากเมื่อส่งกลางคืนมาฝนตกวันนี้
เลยใช่แหละ สบายดีพี่น้อง
โจ๊ก
สบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุทุกคน
ซื้อค่าตั้งกล้องให้เพิ่น บ่ได้ซ้ำสิตั้งไปตั้งอยู่ไสก็ได้
พี่น้อง รีวิวพี่น้อง
ของ Samsung ผมบ่อยากบ่แม่น
ขาตั้งกล้องบัดเราซื้อให้พี่น้อง มีขาตั้งกล้องนำถ่ายคลิปแล้วพี่น้อง
จะกินข้าวกันยังแม่ กินข้าวกันยัง
คือกันกับของเจ้าแม่น
กบก็อื่นคือกันแกงเห็ด
อืม
เดี๋ยวดูเวลาจะมันใส่พี่น้อง
แกงเห็ดบดแน่ ปิ้งกบปิ้ง กบไปให้หมากิน
ได้ยังไงพี่น้องมาเบิ่งกัน อ่า
เมื่อนั้นกินข้าวปุ้นน้อยเดียวบ่อิ่มเอาใหม่เอา
ไปซื้อจักโลย
มื้อนั้นโลนึงมื้อนี้สอง
น้ำสิบพันกีบ ปิ้งอันไหน ไฟหมดเปิดประจักษ์ได้เสียปิ้งอันนี้ กระปุ่นพี่น้อง กระปุ่นกระปุ่น
หาต่างที่ไหน
ข้าวเฮา
อันนี้คือออกแล้ว
เอาในกระหันใส่นอกมากับกรอบทีละชิ้น
กระปุกพิเศษพี่น้อง <laughs> เอาอันนี้ถ้าแม่นอยู่เพื่อนเลย ขันน้ำไม่สมแล้วบ่มีกระปุกใส่ อันนี้แมงดา เขาจะทำแจ่วแมงดาให้กิน พี่น้อง
อันนี้คือตีน
อืมมันคือเป็นน้ำ
อันนี้คือตีนทางหลุมนะบัว
ว่าที่นำหมักตาล
น้ำสมผักกะติ
<laughs> นะตัว
เทน้ำหมกตาล
ไปล่าง ไปล่างออกเดี๋ยวนี้จะไปได้กินดิ
เออเอ้ย พี่น้องพี่น้อง
<laughs> น้ำหมักตาล
โอ้ยนึกว่าน้ำหมกตาล
น้ำสว่าเข่าหมักตาล
ไทยหุด
จะไปได้กินดิ
ไทยหุดแล้วเบิดกระตา ตกลงชุ่มไม่น้ำ
ยังมีอยู่นะ
เออ
เอาอีกจากตาที่พ่อคือบ่เอาให้พ่อลูก
เอาแต่พ่อดอกนั่นยังมัน
ตกไปเรื่อยๆ
ถ้ามันมาตกแค่แต่สิดูเอา
น้ำน้ำน้ำหมักตาลายขนาด
ทุ่งเอียง
แล้วก็ยังไปซักยาพอเลย บนในนอนนี่ก็ติดเจ็บ เจ็บขาเจ็บนี่
หมักแตงเนาะหมักแตงกรัว อันนี้ก็เป็นหมักนาว กับอันหมักเลน
ผมพักพี่น้อง
อันนี้คืออะไร ยังเนี่ยเจ้าเจ้าว่าอีหยัง ดู <laughs> บ่ต้องแก้หยกขึ้นมาเบิ่งมัน
อีหยังคือเอียด
<laughs> เอียน
เฮียน
เอียนนะจะเป็นอันนั้น
อีหยังจากปลาบ่ คือปลา
<laughs>
มันคือปลาหมึกวะ
ปลาเนาะ
ปลาหมึกกล้วย
พริก จ้ะ
ไก่น้ำตาเฮ้ยแล้วบอก
กระลำ
กะหล่ำ ไปล้างเอาแม่น้ำมาสมพักน้ำมักตาลเจ้านะ มันซึมเข้าไปจะ
จะสิกินอีหยังกับเพื่อนกินเลย
เจ้าบ่กินก็ยาแล้วก็จะกิน <laughs> ไปอยู่นี่แหละ <laughs> มื้อนั้นเรากินข่อยน่ะเป็นเจ้ากันยังมีเป็นไม้ แม่จะมีอายุ
ย่าง เราจะไปย่างใหม่
อีไข่
อืม
จางฮะจามฮะจะไปย่างใหม่พี่น้อง
ไข่ไก่เบิดเลย
เออเอาเอาทานใช่
ไม่ได้อุ่นด้วยค่ะ
ใส่ย่างเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
ยังปิ่งยังปิ่งไต
เดี๋ยวเขาจะแก้ไปนะใส่ซ้ำอ่ะ ไปแล้วสิตามทำย่างพี่น้อง ก็ได้บักแตงที่มาตำบักแตงตำให้กิน
กิน ตามเดี๋ยวนี้โลด
ให้พี่น้องเอาตำบักแตงของเรากิน กินข้าว
แกงเฮ็ดแกงเฮ็ดเบิดเนี่ย
ตำบักแตงกินกับสมพักโอ้เขากันดีขนาดเลยพี่บอก
เยอะ
ที่เด็ดเลย
สุดยอด
เออ กระเทียมกับเบิร์ดสเตียนสองเทียมฟูเสีย
อืมพอดียังน้อยเดียวนะพอดีเบิด
ป้าถุงหมูแดงกำลังขึ้นมา
ใช่
เออเดียงไฟ
เจ้าก้อยน้ำแผบนะเทลงไปเทอยู่เหงาพวก
มันมัน
เมนูพี่น้อง
ไว้น้ำแพ็คแล้วมันตายบ่
ตก มาไต่พลงตารางมาเห่าตาราง
<coughs> เมื่อคืนนี่ว่าสิไปเยี่ยงกัน <coughs> แมงดากับพัดเจอตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่งกว่านี่แหละ โอ้ยบ่ไหวบ่ไปดอกเจย
ให้ชวนจะไป
เจย
เอาคือชวนเด็กแท้
เอามือวันชิ้นเลยกะให้มันวิทย์วันชิ้นได้สิบสองโมงกว่าสิบสองโมง เลยเลยกะไปได้บัด
เออ
แต่บ่ได้ไปจ้อยเพราะว่ามันแบบว่าเขาเพราะว่า วันกบกินเดือนวันอาถรรพ์นะย่าน
โอ้ยยังไง
<laughs> ย่าน
โอ้ยยังไง
ขึ้น
กินเดือนเลย
อืม
โอ้ จะฟองมันมือพี่น้อง
วันอาถรรพ์ว่าซั่นห้วย บ่ไปตัวญาติ
นี่เขาเซลงในเฟซนะจ๊ะ
เออไปเขาไปเบิ่งกันเป็นเสียงเทศยั่วๆอยู่ในเพจคนลูกกูว่าย่าน <laughs> เดินเถิดมาว่าเจ้ยบ่ไปเด้อกูญาติมื้อนี้ว่า
กีฬายันตายพี่น้อง
ผมเป็นมาย่านตายย่านย่านผีหลอกพี่น้อง
โอเล่นชื่อได้พี่น้อง ตัวดีจริงจัง
เพิ่นว่ามื้อมื้อคืนนี่วัน ผีออกเพิ่นว่า
เดี๋ยวก็มานั่งว่าวอยู่ผีกูอะจากอาทิตย์อะไรนะพี่น้อง
อ๋อ อืม มันก็บังจ้ะเหรอหลอกอันนั้นไป ครับมันถือกันมือวันชิ้นใหญ่พอไม่น้อยก็คืนเนี่ย
โอ้ วันจืดเพ่ง
เพลง
ทำไมมันเริ่มร่วมอยู่
ว่าเขาก็ได้ขอไปซ้ำ บ้านก็แก่หน้ามาสองชุดเถอะเห็นเจ้ามา
น้ำมันยังเออได้นี่ ให้พี่น้องเบิ่งด้วย
ยังอยู่สามตุก
นี่ไงพี่น้องน้ำ
น้ำมัน
น้ำโรงงานใหม่
อืม
ของงานบ้านคือหัวคำ ของเฮียเฮียยังขอ
เหยียดทาวร
แสงคำ
ถ้าเบิ่งตัวเพิ่นตำไปน้องเลย เข้าฤดูการตำเข้าฤดูการตำ เข้า สิตำหมักแตงกลัวให้กินพี่น้อง
เผ็ดหรือเผ็ดบ่ดัง
เอาพอดีกิน
เอาไปอย่างนี้แม่จะสิกินด้วยจานจ้ะนี่
บ่พอดีกินแต่ไต จ้าไม่เจ้ามักใหม่ ก็ซิมมึงแล้วรสชาติมันอยากเบิด นั่นแหละ
มันอยากเบิดเนี่ยเลย
มันกระปรุงบ่อยากข้นปานใดนะ
เออ บอกแล้วร้านนี้ไม่ผ่าน ตามพี่น้องตาม เอาแสบไว้บอกให้เรากิน
เดี๋ยวแต่ผู้ตำแล้วเนาะผู้ตำแซ่บก็แซ่บผู้ตำบ่แซ่บก็ โอ้บ่แซ่บ
ไม่ต้องใส่เยอะ เปลืองเพราะว่า
<coughs> สิได้ซื้อกินแล้วบ่จักเป็นนัวนะเลือดย่างอยู่แม่
ให้คุณห่อหนึ่ง นี่ละมั้งยัง อ่อน
ของแท้ได้นี่เดี๋ยวมันข่อยละกินแต่ของปลอม
กินของปลอม ของปลอมแนวไหน
อ้าวมันเป็นงัวแท้
อ่ะ
มันเปีย มันบ่ได้แห้งนี่ได้
ของแท้แล้วนี่ของแท้มาแต่ไทยผู้จะได้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับแป้งนัวขอบใจหลายๆแต่โดนแล้วแหละจนกินจน สิเบิดเพิ่นให้มาจากจักโล
สามกิโลกินแต่พูดว่าสิ ห้วยท้องน้อยกับมีแล้วยายให้น้องอยู่ที่ ปันกันกิน ให้น้องแน่ท้องหนึ่งเอื้อยแน่ไปเชิญท้องท้องละโลกคือ
อืม
ท้องน้องท้องสูงอยู่ที่นี่เลย
หอมเลย เป็นตาแสบขนาดพี่น้อง
แกงเห็ดค่ะท่านได้กินเนาะครูแกงค่ะ
พี่เชิญแม่ อุ้ย แม่เป็นแกง
หาหาใหญ่งัวน้ำน้ำให้หน้าเพลงนี่แหละได้น้ำตม ตัวน้ำขางให้หน้านะ
ชิมกันเด้อพี่น้อง
มึงไปหาดอก ขันทองบ่หา
โซ่
เจ้าก็มาถ่ายใกล้ๆนี่กูว่าว่านั่งก็นั่งเฉยๆอยู่
ไปไปถ่ายยังไก่แท้
มาจุ่มเบาดาวเลยเด้อ
ไปถ่ายยังไก่แท้เนาะพี่น้อง ไกลๆ จอบมองไกล
แม่มันไปไปเห็น
บอกเลยว่ามันบ่ถือกัน
ๆผิดกันมาสุดทาง
อะไรให้ผิดก่อน เยอะ แซ่บอยู่พี่น้อง เราก็บ่ได้กินน้ำบ่หูดอก
เอา
ตำบักแตงพี่น้อง ฝีมือข่อย
อืม ชีมือเจ้าแต่ขอกิน
ตักมาเฮ็ดฮ้อนบ่เลย
<coughs>
กิน
กินข้าวเช้าพี่น้อง
สิกินข้าวเพลแล้วบัดนี้
ตัก
ลงไปตัก นี่ก็ทางกับช่องทำดอก คือสี่ดอก เอาลงหน้าเต็มเลย หาใหญ่
ก็จะเอาตังมาให้มันสูงสูงเลย
เออกระทังเด้ บ่ยังขวบเนาะ
ได้เรื่องแล้ว
แม่เพิ่นได้แกงเห็ดพี่น้อง
แกงเห็ด
โอ้ยให้ทายเนี่ยให้ทายก่อนกลัวเห็นด้วย
ค่ะเออบ่แม่นเห็ดบด เกือบไม่ว่าเห็ดขาวเหรอเห็ดขาวก็มีเห็ดบดก็มีเอาน้ำโตนะ
ไปอยู่หูเฮ้ยเนาะ เรากินผู้นี้เนาะ